สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงจากสำนักข่าวไทย อังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้อยู่กับผมสุทธิวัฒน์ หงส์ภูริพัฒน์ครับ
ค่ะดิฉันวรรณสิริสิริวัลค่ะ
นายกรัฐมนตรีเองเชิญชวนประชาชนร่วมกันอธิษฐานขอให้ทั้งสองพระองค์มีพระพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเพราะว่าสถาบันนั้นอยู่คู่กับประเทศไทยและอยู่ในใจของคนไทยมาโดยตลอดค่ะ
ได้สามตัวมันจะจบได้ไงปีกไม่หัก
ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณวรรณศิริค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะหมายเลข
และส่งท้ายข่าวเที่ยงวันนี้นะครับกันด้วยภาพหนอนผีเสื้อที่กำลังระบาดหนักในพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับที่ยั้วเยี้ยกัดกินใบต้นอ่อนนะครับของต้นสักแล้วก็พืชชนิดอื่นๆต่างๆได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยครับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ